สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์เก๋า นักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมินะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานของจังหวัดชัยภูมิที่น้อยคนนักที่จะรู้จัก นั่นก็คือเหรียญของพระครูพิบูลกิตติสาร วัดบ้านกุดเชือก อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสองของท่านนะครับ เหรียญรุ่นสองสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เซียนที่เขาเล่นกันเขามักจะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญปราบปอบ ซึ่งเหรียญปราบปอบนี้เพราะว่าตั้งชื่อว่าปราบปอบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์ในช่วงที่กำลังสร้างเหรียญในปีเดียวกัน ปีนี้ปีสามห้านะ มีเอ่อชาวบ้านนะครับ ถูกผีปอบเข้า ก็เลยเข้ามาหาหลวงปู่ให้หลวงปู่ช่วยไล่ผีปอบให้หน่อย ที่ผมไปสัมภาษณ์หลวงปู่หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ใช้คาถาไสยศาสตร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคาถาอะไรใช่คาถาพุทธชัยมงคลคาถาหรือเปล่า หรือเป็นคาถาพระหุงอะไรอย่างนี้ แต่ท่านบอกว่าท่านไปเรียนกับหลวงปู่บุญมา เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่บุญมา หลวงปู่บุญมีวัดล่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์มานะครับ ซึ่งหลวงปู่บุญมีนี่เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งพูดถึงหลวงปู่ทองมาเซียนพระร้อยเอ็ด ไม่ใช่แค่ร้อยเอ็ด เซียนพระทั้งภาคอีสานนะน่าจะรู้จักหลวงปู่ทองมาเป็นอย่างดี ซึ่งท่านไปเรียนรู้วิชาไล่ปอบนี้จากศิษย์เอกของหลวงปู่ทองมานั่นคือหลวงปู่บุญมี ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลวงปู่หลวงปู่พิบูลเนี่ยท่านก็ไปเรียนมาจากหลายๆพระอาจารย์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ เรียนทั้งธรรมะ เรียนทั้งคาถา เรียนปฏิบัติธรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ อาทิเช่นท่านไปทางเชียงใหม่ท่านท่านเป็นลูกครึ่งทางทางเหนือกับอีสานนะ ท่านก็ไปศึกษาธรรมะกับหลวงปู่แหวน หลวงปู่สิมก็มี แล้วก็ท่านก็เดินธุดงค์ไปต่อถึงประเทศลาว แล้วก็กลับมาทางกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมา มาร้อยเอ็ดนี่ก็มาหาหลวงปู่ศรีมหาวิโรวัดป่ากุงนะครับ แล้วก็ยังมีทั้งคณาจารย์ที่อยู่ชัยภูมิเองด้วยก็ทั้งหลวงปู่ลึกวัดชัยภูมิวนาราม หลวงปู่อินทรีย์วัดศรีสุนทร หลวงปู่ทองมาวัดผาเกิ้งนะครับ ถือว่าอู้เรียนมาแบบเต็มเปี่ยมเลย แต่ว่าท่านเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่งนะ ท่านก็เลยแบบมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาน้อย เพราะว่าท่านพูดไม่เก่ง เอาใจไม่เก่ง อะไรสักเท่าไหร่นะ มันก็ เป็นที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าท่านท่านเป็นคนที่แบบรักรักสงบนะ ก็มีแค่ลูกศิษย์ลูกหาที่จะรู้จักท่านได้เข้าไปกราบท่านเข้าไปหาท่านนะครับ ท่านก็ เป็นพระ น้ำเอก องค์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ มาดูเหรียญของท่านนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีสามห้าเป็นเหรียญรุ่นสองเป็นเหรียญ ฉลอง พระจดนะครับ ที่ได้เลื่อนเป็นพระครูนะครับเซียนเขาบอกว่า เซียนสายนี้นะเขาบอกว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณสาม สามพันเหรียญ ถือว่าไม่ได้มากนะ สามพันเหรียญ หา หาหาไม่ยากนะครับหาหาพอหาได้อยู่แต่ไม่ใช่ว่าเกินกาดนะหาได้อยู่เหรียญรุ่นนี้แต่ว่านี่ครับพิเศษคือ องค์นี้ กระไหลทองลงยา ทองแดงกระไหลทองลงยาน้ำเงินนะครับ ลงจีวรด้วย เหรียญนี้ผมเคยเห็นแค่เหรียญเดียวนะ เคยเห็นแค่เหรียญเดียว ไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเห็นหรือเปล่านะแต่ผมเท่าที่ เห็นแล้วก็พยายามหานะมีเหรียญเดียว หาไม่ได้แล้ว ส่วนนี้ก็พอหาได้ครับก็ เจอผ่านตามมาไม่เยอะครับเจอประมาณสี่ห้าเหรียญนะครับก็อยู่กับผมสองเหรียญ นี่ อ่ะ มาดูชัดๆดีกว่าว่าเหรียญนี้มีลักษณะเป็นยังไง อ่าเหรียญก็เป็นเหมือนเหรียญตาโล่ครับตาตำรวจนะครับตรงกลางก็เป็นหน้าของหลวงปู่ท่านตอนสมัยหนุ่มๆครับด้านล่างก็เขียนพระครูพิบูลกิตติสารนะครับ ยันด้านข้างนั้นก็เขียน พุทโธอัมหากังพุทโธอัมหากังที่แปลว่า พระพุทธเจ้าของพวกเรานะครับ ส่วนด้านฝั่งนี้เขียนว่าตัสสะปะกาลัง ตัสสะปะกาลัง ตัสสะก็คือเจ็ดปะกาลังคือกำแพงก็คือกำแพงเจ็ดหรือกำแพงเจ็ดชั้นนะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลว่าไอ้ตรงเนี้ยยันตรงเนี้ยหมายความว่าอะไร มันจะมี บทคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอย่างหนึ่งก็คือเป็นคาถา ป้องกัน ข้าศึกนะ เป็นการสร้างกำแพงเจ็ดชั้นป้องกันข้าศึกสงคราม ซึ่งมันก็เป็นคาถาประมาณว่าบอกให้ขุดคูน้ำบอกให้เตรียมอาวุธบอกให้ เอ่อ มีนายประตูอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ เขาก็แปลเป็นแบบ ด้านธรรมะนะครับก็จะเป็นการฝึกเรื่องกิเลสอะไรการฆ่ากิเลสไม่ใช่การฆ่าการป้องกันกิเลสไม่ให้เข้ามา ครอบงำเราได้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคาถากำแพงเจ็ดชั้นป้องกันกิเลสอะไรนี่แหละ พอจะหาความรู้ได้อยู่นะครับ ส่วนด้านหลังครับก็ด้านล่างนี้ก่อนเลยด้านล่างก็จะมียันอุณาโลมสอง ด้านปิดหัวท้ายนะครับเขียนว่าวัดชัยพิบูลบ้านกุดเชือกอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิด้านบนก็เป็นอุณาโลม แล้วก็มีอุมิ พุทธสัง หะ อิอะสังนะครับ อันนี้อุมิพุทธสัง หะอิ อะสังนะครับซึ่งตรงนี้ มันก็จะ เป็นคาถาย่อ มาจากคาถาเต็มเพื่อมาใส่ในนี้นะครับ ซึ่งมันจะหมายความว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า อาจารย์ที่แปลภาษาเขมรให้ผมท่านก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันคำว่ามินี่ น่าจะมาจากคำว่าคัจฉามิ พุทธสังนี่ก็น่าจะมาจากพุทโธธัมโมสังโฆนะครับ ส่วนหะอิอะสังนี่ก็ท่านก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเหมือนกันเพราะว่าท่านก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องคาถานะท่านแค่เชี่ยวชาญเรื่องแปลภาษา นะครับ อ่ะ และทีนี้ มาให้ดู จุดนี้นะครับ จุดตัด เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ทั้งสองนะครับเอ้ยทั้งสาม แต่ว่าจุดตัดดันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะซูมไงเอ่ย โฟกัสไหม ดูครับ ขอบตัด สองตัวนี้เหมือนกัน อันนี้กับเหรียญนี้ตัดเหมือนกันแต่เหรียญนี้ไม่เหมือนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวตัดคนละตัว หรือว่า ตัวตัดมันชำรุดนะครับเพราะว่า สองเหรียญนี้ตัดตัดเต็มนะ ตัดค่อนข้างเต็มเลยแต่ว่าเหรียญนี้ตัดครึ่ง ตัดออกครึ่งนะ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่า เหรียญนี้เขาจะ พิมพ์มาใหม่ พิมพ์แบบเอ่อพิมพ์เสริมหรือเปล่า ไม่แน่ใจประมาณว่ามีมีบล็อกอยู่แล้วก็ไปปั๊มเพิ่มอะไรอย่างนี้นะ ไม่มั่นใจ แต่อันนี้สองเหรียญนี้ถึงยุคแน่ๆ ถึงยุคนะครับ เก่าๆเลยปีสามห้า เหรียญรุ่นสองของหลวงปู่นะรุ่นแรกนี่จะเป็น หยดน้ำนะครับ รุ่นแรกเป็นหยดน้ำก็ โอเคครับ แถม อีกหนึ่งรุ่น ให้พิจารณาอีกหนึ่งรุ่นครับเหรียญนี้ สวยนะครับสวยสวยพระครูพิบูลกิตติสารเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสามนะครับ เหรียญรุ่นสามสร้างปีห้าห้า เป็นเหรียญไม่แน่ใจว่า มีออกมาอีกไหมเพราะคาดว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญล่าสุดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญฉลองอายุหกสิบปีสี่สิบพรรษานะครับวัดชัยพิบูล ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ เหรียญนี้ก็น่าจะสร้างไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญเต็มองค์ของท่านนะครับเป็นเหรียญรูปไข่แล้วก็มีจุดไข่ปลารอบๆด้านล่างเป็นชื่อของท่านนะครับ สวยๆเลย ชอบนะ ด้านหลังก็ เป็น ยันเหมือนเจ้าพ่อพญาแลนะครับก็ เขาเรียกว่ายันห้านะ ด้านบนก็เป็นอุณาโลมสามตัว แต่ยัน ยันเนี้ยสลับกันกับของเหรียญเจ้าพ่อนะ เหรียญนี้เขียน นะ โม พุท ธา ยะ ยะอยู่บนนะ แต่เหรียญเจ้าพ่อนี้เขียนนะโม พุท ธายะอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เขียนนะโม พุทธายะ เขียนต่างกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่ ดูมาถึงจุดๆนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับครับสวัสดีครับ